แม่อ้วนขอหน่อย
ก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราอ่าได้บวงสรวงเวทีเพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้มักหัวหมูกับเหล้า ก็คือเพิ่นก็แนะนำว่าเราก็ไหว้เพิ่นเพราะว่าเครื่องเสียงเป็นสิ่งที่ทำมาหากินกับเราส่ำเป็นบ้านเพราะว่าเรานั่งอยู่ใต้เวทีหลบแดดหลบฝนก็คือใช้เวที นอนมาจุดจุดเอามาจุด
สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานเราก็จะทำพิธีบวงสรวงเวทีครั้งแรกนะคะ มีหัวหมู มีเหล้าขาว มีผลไม้พี่น้องมื้อนี้นะคะ แล้วก็แล้วก็น้องๆทีมงานอาจารย์ดนตรีนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็จะมาทำพิธีนะคะไหว้เวทีนะคะ วันนี้ เฮาสิซ้อมใหญ่มื้อนี้เป็นคอนเสิร์ตพี่น้องเป็นคอนเสิร์ตเป็นโชว์ต่างๆนะคะ
ใช้พอร์ต ฮะ แม่นบัดห่าให้เธอกับพ่อไหว้จั่งเอาแจกเด็กน้อย ใส่ละพ่อ
พ่อไพ่บอก
แม่น
คนนี้ พ่อไพ่พ่อไพ่ มาผู้อาวุโส
มาถ้าอันตายแล้วจั่งเอาให้ผู้ละผู้ละดอกผู้ละดอกน้องเขาฝาก
มานี่ลุยมากัน
มาเด้อลูกมาเด้อมาเด้อ แม่นผ้าเบาตั้งนะโมสามจบแล้วก็จังนั้นเขาบอกในตอนที่ถาม พาเขาบอกเขาบอกนั่ง พาเด็กหน่อยรอนำนะโมตัสสะ
อ่านะโมพร้อมกันค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อธิษฐานเอาเด้อลูกในอ่า
บอกชื่อนามสกุลจริง
บอกชื่อนามสกุลที่เขาจะขึ้นเวที บอกกล่าวเพิ่น
ที่มงคลความสูงความสุขของสุขคนเด้อปู่เด้อ
เอาลูกอ่ะ เอาเอาเด้อ ใส่ของหวาน
อันนี้ก็จะเป็นพิธีไหว้เวทีนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ คันมีเหตุอิหยังคันคนสิตีกันใส่เวทีก็ให้ไปตีไกลไกลพี่น้อง ให้คนมาม่วนมาซื่น
สมหวัง ถ้าอยากเราเขาจะเป็นน้ำแดงเสียบ
ผมถามเพิ่งเขาเสียบ เสียบลงในเหล่าเด้ออ่าอาจารย์อาจารย์
มันเสียบแล้วเดี๋ยวมึงเห็นหมด
อาจารย์หัวฟู
เสียบเจ้าของกับปันทางเลย
เสียบลงเหล่าเด้ออาจารย์กินไปเลย
เด้อแดนเซอร์ทั้งหลังผู้ใดว่าห้ามปักธูป
บวงสรวงนะครับหลังจากสวดอธิษฐานขอพรแล้วก็ ธูปคนละหนึ่งก้านครับ คนละหนึ่งดอกนะครับ เสียบ นะครับ อยากหมองไหนเสียบหมองหันครับเพิ่นว่าครับ
แต่แม่โกว่าอย่าเสียบเหล้าขาวเด้อการธูป <laughs>
อยากดังเขาต้องปักดังนี่ก็ แมนอยากเราก็ต้องปักเรา
ชาวล็อกสิปักใส่ครับเบิ้งเด้อครับชาวล็อกเราสิปักใส่ โอ้ยเราปักเราจะกินหมักละมุดครับผม
ผมอยากดัง
อยากดังบ่ครับได้ได้ครับอยากดัง
ก็เลยปักดัง
ฟังดังกันปะ
โพงเลยนะเนี่ย
ของที่ไหนนี่ ฟังดังครับฟังดังครับอยากดัง
ไม่อันนี้พงเลยนะเนี่ยเนี่ย
พุงเลยใช่ไหม
เนี่ยเมื่อกี้ปักเลยครับปักดังครับปักดังดังดังครับ
แม่อ้วนขอหน่อย
สั่งไม่ได้ มันยังไม่กิน
ขอบคุณค่ะ
นะคะเราก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราอ่าได้บวงสรวงเวทีเพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้มักหัวหมูกับเหล้า ก็คือเพิ่นก็แนะนำว่าเราก็ไหว้เพิ่นเพราะว่าเครื่องเสียงเป็นสิ่งที่ทำมาหากินกับเราส่ำเป็นบ้านเพราะว่าเรานั่งอยู่ใต้เวทีหลบแดดหลบฝนก็คือใช้เวที คือชีวิตศิลปินน่ะครึ่งหนึ่งอยู่ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่เทิงรถครึ่งหนึ่งอยู่เวที ก็คืออันนี้ก็จริงนะครับเพราะว่าเรานอนใต้เวทีส่ำหมอลำไปนี่เราก็นั่งเราก็นอนใต้เวทีหลบแดดหลบฝนก็คือเพิ่นก็บอกว่าให้บวงสรวงเวทีเด้อเพราะว่าอ่า ส่ำแบบว่าเราก็ใช้เวทีทำมาหากินเพิ่นอยากได้เหล้า หกไหหกไหก็คือหกขวดหัวหมูแล้วก็ผลไม้นะคะทีมงานเราก็เลยทำมีหลายอย่างที่เฮ็ดปีนี้ปีปีแรกนะคะเพราะว่าก็เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลทำแล้วสบายใจเฮ็ดแล้วอ่าให้ทีมงานอุ่นใจก็เฮ็ดเบิดพี่น้องขานะคะ ปีนี้ก็เดี๋ยวอ่า เสร็จเป็นหยังคือบวงสรวงมื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นนี่ อ่าวันที่เจ็ดมันจะเป็นมื้อยากเราก็เลยบวงสรวงมื้อนี้เพราะว่าวันนี้ซ้อมจริงใส่ชุดใส่อะไรก็คือแบบเต็มโชว์หมดเลยนะคะก็คือเราก็จริงเบิดมื้อนี้ก็ถือโอกาสณวันนี้เราก็คือบวงสรวงแล้วก็ไหว้เวทีให้มันเสร็จนะคะแล้วก็เราก็สิได้ซ้อมแล้วก็จะได้จริงเลยวันที่เจ็ดนะคะก็เป็นกำลังใจให้วงแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะก็พาเฮ็ดอันใดดีก็ว่าเอาเบิดล่ะพี่น้องอันใดดี
ฝากกิจกรรมให้พี่น้องแหน่มื้อนั้นถ้ามีกิจกรรมหยังแหน่วันที่เจ็ดอยู่บ้านนาเรียง
อ่าคนที่ซื้อตั๋วเข้าไปลุ้นวัวนิลุยนะคะ
ว้าว
รอบนี้ ไม่แน่นะ อาจจะแจกพ่อพันธุ์เลือดร้อยและมีใบด้วย
ปาด ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวละเป็นแสนสิเอามาแจก
เลิศเลิศเลิศ
หรือบ่อาจจะเป็นควายก็ได้
นี่ รอติดตามชมไปเจอกันอยู่หน้าห้านเนาะ
ต้องรอติดตามค่ะ
แล้วในออนไลน์ล่ะแม่
ในออนไลน์ไม่แน่ใจอันนี้ต้องรอถามบอสอีกครั้ง
บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เฉพาะมือเปิดวงเนาะนะคะกับบัตรมือละร้อย วันที่เจ็ดตุลาคมนี้นะคะ แม่คะแล้วที่เราไปเปิดวงเนี่ย เข้าอย่างแน่ให้โรงเรียน
คือซื้อตั๋วคือวงน่ะ วงอ่ะเรา support แค่อ่าเป็นบัตรออนไลน์เราจะ support วง แต่ว่า
ค่ะ
ตั๋วหน้างานต่างๆ คือเข้าโรงเรียนหมดเลย ก็คือมอบให้โรงเรียนเบิดเลย สร้างโดมได้เท่าไหร่
ว้าว
คนสิได้หน่อยได้หลายก็คือให้โรงเรียนเบิดเลย
เลิศได้บุญด้วยได้สนุกสนานด้วยนะคะ
ได้บุญด้วยค่ะ
บอกเลยว่าโชว์ปีนี้จะหนักจะเต็มเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ